จอยจิ๋วจาก HyperX มากันแล้ว Tanto ในซีรีส์ Hyper X Clutch ครับ จอย gaming หรือ controller นั่นเองนะปกติเราคงเคยได้เห็น controller อย่าง Xbox หรือ PlayStation ซึ่งไซส์ก็จะเป็นแบบนี้เป็นไซส์ปกตินะครับ แต่เจ้า Clutch Tanto ตัวนี้ครับทำไซส์ให้เล็กลงให้เด็กครับ ใช้ได้ถนัดมือมากขึ้น มีน้ำหนักตัว controller ที่เบาลงเหลือแค่ 165 กรัมเท่านั้น แล้วก็แน่นอนไม่ใช่แค่เด็กอย่างเดียวครับ คนที่ชื่นชอบการพกพาหรือคนที่มือเล็กอย่างไซส์ของชาวเอเชียแบบนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับเจ้า joystick controller ตัวนี้เป็นอย่างมากเลย ตัวนี้ก็จะมาในไซส์ที่เป็น mini controller จะเป็นในรูปแบบที่มีสายนะครับ ไม่สามารถใช้งานไร้สายได้นะ ต้องเสียบสายตลอดเวลานะ ถูกออกแบบมาให้ใช้ในรูปแบบของจอย Xbox ได้เลย เสียบ PC เสียบ Xbox Series S กันได้สบายๆ หรือเสียบสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต Android ที่รองรับกันได้ด้วย รับประกันโดยทาง Ascenti ประเทศไทยนั่นเองครับ นอกเหนือจากน้ำหนัก 165 กรัมแล้ว เขายังมีขนาดที่กระชับมือมากๆ แพ็กเกจชั้นในนะครับ มาในกล่องลังสีน้ำตาลแบบนี้เหมือนลังเบียร์เลย อันนี้ไก่ทอดหาดใหญ่หรือเปล่า แพ็กเกจดูเฮ้ยทำไมดูน่ากินนะ อันนี้เป็นตัวสายแล้วก็เป็นคู่มือนะครับ เรามาดูกันที่ตัวสายก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นข้าวเหนียว อันนี้เป็นสะโพกไก่ ก็ <laughs> จะเป็นดีไซน์ในสไตล์แบบรักโลกนะครับสำหรับตัวสายที่ให้มาก็จะเป็น USB Type C อีกด้านหนึ่งมีหัวแปลงมาให้เป็น A แล้วก็เป็น C ด้วยดังนั้นเชื่อมต่อได้หลากหลายอุปกรณ์แน่นอน สายยาวมากๆครับ ตัวสายเนี่ย2 เมตรกว่าครับ โคตรยาวยาวจริงๆ เทียบกับความสูงของตัวผมเนี่ยต้องมีประมาณเกือบ3 เมตรได้นะ ซึ่งตัวสายเองก็ไม่ได้เป็นสายถักแต่ประการใดแต่ก็แข็งแรงแน่นหนานะครับ มีหัวแปลงอย่างที่บอกก็คือ Type C to A นะครับ สะโพกไก่ทอดหาดใหญ่ของเราอุ้ย น่ารักมาก เปรียบเทียบกับไซส์ของ Xbox Controller ครับ น้ำหนักต่างกันชัดเจนเลย แล้วก็จะเห็นว่าตัว grip ตรงมือเนี่ยเขาจะสั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ต้องบอกว่าเขาก็ยังจับได้ถนัดมืออยู่นะ ยังโอเคอยู่มากๆเลยนะครับสำหรับการจับไซส์มือผมเนี่ยคือ work เลยนะครับ ซึ่งตัว controller เองมีอะไรบ้างนี่ครับมีอนาล็อกนะครับ D-pad นั่นเอง 2 ตัวด้านนี้นะครับจอยสติ๊กครับ AXBY นะครับ อยู่ตรงนี้ LBLT RBRT นะครับ ตรงไกลตรงนี้ มีหัวเชื่อมต่อ USB Type C อยู่ด้านบนตรงนี้ ซึ่งเสียบสาย ชิปแล้วก็ต่อเข้าเครื่องเล่นได้เลยในทันทีนะครับ เครื่อง PC ใช้ได้เครื่อง Xbox ใช้ได้เลยนะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีแจ็คสำหรับต่อหูฟังนั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Audio ในตัวด้วย ด้านหลังจะมีปุ่มสวิตช์นะครับสำหรับใช้งาน Xbox PC หรือจะใช้กับสมาร์ทโฟน เป็น Input ที่สามารถเลือกได้นะครับสำหรับตัวจอยสติ๊กเองระบุเอาไว้ว่า กินไฟอยู่ที่ 500 มิลลิแอมกินไฟไม่เยอะนะ เดี๋ยวลองเสียบดูสิ มันจะ auto detect เลยไหมกับ เครื่องโน้ตบุ๊กของผมตรงนี้ เสียบแล้วก็จะมาเลยครับ ไฟแสดงสถานะขึ้นมาเลย ซึ่งเจ้าตัว Tanto Mini เนี่ยจะอยู่ที่ 1,290 บาทเป็นราคากลางนะ หน้าตาน่ารักมากๆ แล้วก็การจับถือถือว่าโอเคเลยนะครับ บริเวณตรงอุ้งนิ้วนะครับ ก็จะมีเป็นผิวสักๆมาให้ กันลื่นนะครับ ตัว D-pad เอง ด้านข้างก็จะเป็นสักๆเหมือนเช่นกันนะครับ จับถนัดมือเลยล่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมดูกันสิว่าใช้จริงแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูเลย มาสู่เกมจริงๆ ผมจะเล่น Resident Evil 4 Remake บน PC ให้ดูกันนะครับ เรามาเทียบไซส์จอยกันก่อนสำหรับจอย controller นะ Xbox ครับ กับ Tanto Mini นะครับ จะเห็นว่า Layout เหมือนกันเลย แต่จะมีการหุบนะครับ ตัวแป้น X B Y ตรงนี้ให้มัน เถิบเข้าไปชิดขึ้น D-pad นะครับให้มันชิดขึ้น และขนาดทั้งความหนาของตัวจอยสติ๊กเองนะครับ แล้วก็การจับต่างๆ มันก็จะมี sizing ที่เล็กลงนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าจับถนัดมือมากขึ้นนะในมุมมองผมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เจอก็คือการเสียบสายเนี่ยมันจะทำให้บางครั้งมันอาจจะลังๆ เวลาเราเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอะไรต่างๆ ได้ แต่ ต้องบอกเลยว่าใช้งานง่ายตรงที่ว่าเราเสียบปุ๊บ auto detect เข้า Steam เล่นเกมต่อกันได้เลย อันนี้สะดวกจริงๆ เวสเกอร์เวสเกอร์ เฮ้ย ผมว่ามันเล่นง่ายกว่า ไอ้จอย Xbox ไซส์ปกตินะ มันต้องกันยังไงล่ะเนี่ย อ๋อจำปุ่มไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน เอ้ย เออเว้ย ดีอะ เอาจริงๆนะ ส่วนตัวผมมองว่าผมจับถนัดมือกว่าไอ้จอย Xbox ไซส์ใหญ่อีกอะ เออ เล่นกันได้แบบ พิ้วเลยจริงๆเนี่ยเวสเกอร์นี่คือ เทพเลย โอ้โห แจ๋วอะสำหรับตัวจอยก็ถือว่าจับได้ค่อนข้างถนัดมือดีนะครับสำหรับไซส์มือของผมนั้นบอกเลยว่าฟิน เทียบกับราคา 1,290 บาทที่เขาให้มาก็ถามว่าราคาสูงไหม ในมุมมองผมว่าอยู่ในช่วงกลางค่อนสูงแหละ แต่ถ้าแลกกับฟีเจอร์ที่ได้มาประมาณนี้ก็ถือว่ารับได้นะ รับได้อาจจะไม่ได้แพง ผมว่าอยู่กลางๆค่อยไปทางสูง ต้องไปลองดูกันเองนะครับว่ามันเข้ามือหรือเปล่า ถ้าผมจะซื้อสักตัวหนึ่งเนี่ยผมจะไปลองก่อน ถ้าลองแล้วผมว่าเราชินหรือเราคุ้นเคยกับมันเนี่ยจัดได้เลยไร้ปัญหาเลย แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับ ว่าเจ้าจอยสติ๊กตัวนี้ Controller ตัวนี้จะใช้งานแบบไร้สายไม่ได้ ซึ่งใน gen หน้าถ้ามีไร้สายมาด้วยเนี่ย ผมว่าเจ้า Tanto Mini ตัวนี้เนี่ยน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีไม่แพ้กับตัวนี้เลยเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันจับง่ายจริงๆ จับถนัดมือจริงๆ เหมาะกับไซส์เอเชียของเราจริงๆนะครับ โดยเฉพาะกับใครที่มีลูกๆหลานๆแล้วอยากจะให้เขาเล่นเกมโดยที่เขาจับถนัดมือหรือว่าไม่เจ็บมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไซส์กำลังดี ผมมองว่าตัวนี้เล็กกระชับ แล้วก็ได้เลยจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าลืมครับ ไปจับตัวจริงดูกันก่อน ว่ามันเข้ากับมือคุณหรือเปล่า หรือเข้ากับมือลูกๆหลานๆคุณหรือเปล่านะ ลองดูแล้วกันนี่คือตัว controller ตัวใหม่จากทาง HyperX ครับฝากไว้ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจน้องใหม่จริงๆ กับซีรีส์มินิของ HyperX ตัวนี้ครับ